อาจารย์แบงค์มองสินค้าสองตัวยังไงครับ กับตัวของเอ่อยูโรดอลลาร์แล้วก็ดอลลาร์เยนครับ
ครับ จริงๆผมว่าเป็นเป็นเรื่องดีนะครับที่ที่ตลาดเขาเปิดให้เทรดสินค้าสองตัวนี้นะครับเพียงแต่ว่าข้อดีคือเราไม่ต้องไปพะวงในเรื่องของโบรกต่างประเทศนะครับว่าเฮ้ยโบรกนี้มันจะโดนทาง
อืม
spread ไหมหรือว่าโบรกนี้เดี๋ยวปิดตัวหรือเปล่านะครับอย่างน้อยคือเรามี สถาบันองค์กรที่คอยดูแลกำกับตัวนี้โดยโดยตรงนะครับทีนี้พอในเรื่องของค่าเงินเนี่ยอย่างตัว สินค้าที่เปิดก็เป็นสินค้าที่มีมี ความต้องการของ player ในตลาดค่อนข้างสูงนะครับทั้ง Euro ยู เอส ดี แล้วก็ ยู เอส ดี Yen นะผมว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วคิดว่าน่าจะ ตลาดน่าจะเริ่มเพิ่มสินค้าอื่นเข้ามานะเพราะอย่างอย่าง Euro ยู เอส ดี เนี่ยก็เป็นเป็นคู่เงินที่มี contract ในการเปิด future เนี่ยสูงที่สุดนะสูงที่สุดเพราะฉะนั้นผมมองว่าสภาพคล่องก็น่าจะดีนะเพียงว่าช่วงแรกที่เปิดมาอาจจะต้อง ขลุกขลักนิดหน่อยนะในเรื่องของการดูแลสภาพคล่องในตลาดตอนกลางคืนนะครับแต่ช่วงช่วงช่วงเช้าผมลองดูแล้วก็
อืม
flow ค่อนข้างดีพอสมควร ครับ
แสดงนักลงทุนหนีไปนอนใช่ไหมครับเนี่ย <chuckles> ตอนช่วงคืน
<laughs>
โอเคครับแล้ว